มีไมตรีแชนแนลมาแล้วค่ะ วันนี้เรามากับรายการวีลแชร์ไปได้ และตอนนี้อยู่กันที่ Healthland Resort and Spa พัทยาค่ะ ไม่ได้มานวดแต่มารับประทานอาหารค่ะ อย่างที่เห็นนะคะที่นี่ที่จอดรถสะดวกสำหรับวีลแชร์ค่ะ และเราอยู่กันที่ Lucus Restaurant ค่ะ Lucus ที่แปลว่าสวนป่าเล็กๆ ในตอนท้ายมีไมตรีจะพาไปชมสวนป่าเล็กๆของที่นี่ด้วยนะคะ และแน่นอนว่าที่นี่วีลแชร์ไปได้ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ที่นี่สะดวกสำหรับวีลแชร์เรามากเลย เพราะว่ามีทางสำหรับวีลแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ Lucus Restaurant ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยค่ะ อ่านมาจากเพจเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเน้นการตกแต่งสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนรวมถึงอาหารด้วยนะคะ สถานที่สวยงาม ดูสบายมากๆเลยค่ะ สีอบอุ่นละมุนตา เมื่อได้ที่นั่งแล้วเราก็มาดูเมนูกันดีกว่าค่ะ แน่นอนว่ามีไมตรีแชนแนลถ่ายมาให้ชมโดยสังเขปนะคะ ก็เลือกกันไปตามความถนัดค่ะ จริงๆแล้วมีเมตรีกับอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนี่คือครั้งแรกนะคะ ดูเหมือนว่าเมนูที่เราเลือกกันมา จะเป็นเมนูที่คุ้นเคยกันบ้างอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ได้เลือกยากถึงกับจะทานไม่เป็นกันเลยซะทีเดียว เมนูหลากหลายค่ะ มีพาสต้าด้วยนะคะ ของหวานก็มีเมื่อเลือกได้แล้วคุณพนักงานก็จะมาทำการจัดโต๊ะให้เราค่ะขณะที่ยิ้มหวานๆรออาหารอยู่นั้นก็ถูกเซอร์ไพรส์ค่ะ ด้วยว่าวันนั้นเป็นวันเกิดมีไมตรีค่ะ หลานสาวก็เลยเป็นผู้นำส่งของขวัญจากน้องๆและแม่ของเขา เอามาให้มีไมตรีขอบคุณมากนะจ๊ะ เขินจังเลยค่ะ เครื่องดื่มของคุณลุงผู้ปกครองก็มาเสิร์ฟค่ะ Black Coffee Tonic นะคะ ก็คือกาแฟดำที่ผสมกับโทนิก แล้วก็มีรสเปรี้ยวของลามเล็กๆ น่าสนใจดีนะคะ คุณพนักงานก็มาวางจานออเดิร์ฟให้เรานะคะ มีขนมปัง น้ำมันมะกอก และบาลซามิกค่ะ ก่อนมื้ออาหารหลักก็ต้องรองท้องกันนิดนึงนะคะ มีไมตรีก็คือทำไปตามสัญชาตญาณนะคะ ไม่มีความรู้อะไรใดๆเลย ก็ฉีกขนมปังแล้วก็จิ้มๆ แล้วก็เอาเข้าปากค่ะ หอมอร่อยน่าสนใจดีค่ะจากนั้นจานสลัดก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ จานนี้เป็นซีซ่าสลัดนะคะ มีไมตรีชอบซีซ่าสลัดอะไปไหนก็จะสั่งอะและจานนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะ เสียแต่ว่ามาน้อยไปหน่อยนะคะ เมนูต่อมาก็เสิร์ฟติดๆกันมาอย่างไวเลยค่ะ จานนี้ก็คือ Loaded Curly Fries เป็นมันฝรั่งทอดค่ะ ราดมาด้วยชีสซอสฉ่ำๆ แล้วก็มีเบคอนกรอบๆกรุบๆปนมาอยู่ด้วยมีชีสด้วยนะคะ อร่อยกรอบมัน แต่ถ้าพบว่ารสชาติเค็มไปนิดนึง ไม่ต้องกังวลค่ะ ทานกับสลัดจานนี้เข้ากันดีเป๊ะเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ เมนูต่อมามาเสิร์ฟแล้วค่ะ นั่นก็คือ All Day Breakfast จานนี้รวมของอร่อยมาเพียบเลยค่ะ มีทั้งเมนูไข่ เมนู toast เมนูไส้กรอก เบคอนแฮม แล้วก็ มัชรูมซอเต้ด้วยโดยเฉพาะอย่างหลังสุดนี้มีเมตรีชอบมากค่ะ
ด้วย
เมนูเคียงที่ถึงเครื่องแล้วก็หอมเนยมากๆ และเมนูต่อมาเป็นหมวดของพาสต้านะคะ คือสปาเกตตี้กระเทียมพริกแห้ง
อ๋อ
มีใส่กุ้งด้วยเมนูนี้ชิมเฉพาะเส้นไม่ได้นะคะ ต้องคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ในหนึ่งคำต้องเจอทุกอย่าง แล้วจะอร่อยมาก เชื่อมีเมตรี มีไมตรีลองมาแล้วว่าเป็นอีกจานที่อร่อยค่ะ
ถือ
แล้วก็เสิร์ฟมาถึงเมนูสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ Ravioli Truffle ค่ะ อันนี้มีเมตรีท่องมาจากบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าจะต้องสั่งค่ะ Truffle Lover อย่างเราพลาดไม่ได้ค่ะ ซอสดีมากค่ะ แล้วก็กัดเข้าไปในตัว Ravioli นะคะเต็มไปด้วยชีสซอส
ค่ะ
มันทั้งมันทั้งหอมทั้งอร่อยเลยและก็คือทั้งหมดที่เรารับประทานกันในวันนี้นะคะ
เลย
อาหารมาครบแล้วก็ลงมือรับประทานกันไป พูดคุยกันไปตามประสาหน้าหลานค่ะ เป็นมื้อวันเกิดแสนพิเศษของมีเมตรีวันนั้นเลยค่ะ ทานอาหารที่อร่อยถูกใจ ได้อยู่กับคนที่รักกัน ได้ถูกเซอร์ไพรส์รัวๆ อะไรจะดีไปกว่านี้คะ ทานอาหารข้าวเสร็จ รอแป๊บหนึ่งค่ะ คุณพนักงานนำชามาให้เลือกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็รอแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเซตของ Afternoon Tea ที่เป็นขนมและเครื่องคาว ก็จะมาถึงแบบนี้เลย ชอบมากๆ อะไรแบบนี้มีเมตรีชอบมากๆ วันนี้เรามากันตั้งสามคน แสดงว่าจะต้องมีคนช่วยเราทานได้อย่างอร่อยอร่อยแน่นอน วันนั้นจำได้ว่าเลือกชาพีชไปนะคะ
วัน
ด้วยความที่ต้องการความสดชื่น ชาพีชก็เลยตอบโจทย์ค่ะ ล้างปากด้วยชาหอมๆ ก่อนที่จะไปต่อขนมนะคะ ถ้าจะให้บรรยายนั้นก็บรรยายไม่ถูกค่ะ ว่าสิ่งที่ได้มามีอะไรบ้าง ก็เลยถ่ายมาให้ชมซะเลยนะคะ ความหลากหลายนี่คือต้องยกให้เขาเลยค่ะ ขนมแล้วก็เครื่องคาวก็มีความหลากหลายมากๆเลย เลือกทานกันไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ อ้วนคนนี้ตื่นใจกับ Afternoon Tea Set นี้มากๆเลย
หล่นตุ๊บ
เห็นท่าแท้ของคุณลุงผู้ปกครองแล้วใช่ไหมคะ มื้อนี้เป็นอะไรที่เพลิดเพลินจำเริญใจมากๆเลยค่ะ บอกอีกครั้งได้ไหมคะว่ามีเมตรี happy เป็นวันเกิดที่ดีมากๆอีกปีหนึ่งของมีเมตรีเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือผลงานของเราสามคนค่ะ เก่งมากๆเลย ขอบพระคุณคุณลุงผู้ปกครองสำหรับการเป็นสปอนเซอร์มื้อนี้นะคะ ก่อนกลับเราไปสำรวจห้องน้ำของที่นี่กันดูค่ะ ก็พบว่าห้องน้ำที่นี่มีสำหรับผู้ใช้วีลแชร์ด้วยนะคะ มีความสะอาดสะดวกและกว้างขวางมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาที่นี่ต้องถ่ายรูปกับมุมนี้นะคะ หลานสาวก็จัดไปค่ะ ที่ Lucus Restaurant พัทยา นอกจากจะเป็นสถานที่ที่สวยงาม ตอบโจทย์สำหรับคนใช้วีลแชร์แล้วยังมีอาหารที่อร่อย
ก็
ขนมที่อร่อย เหมาะสำหรับการใช้เวลาดีๆ กับคนที่เรารักมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือสวนป่าเล็กๆของที่นี่นะคะ
ค่ะ
สดชื่นมากๆ มากที่สุดเลยใช่ไหมคะ มาเที่ยวพัทยาครั้งหน้า ชาววีลแชร์ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ที่ Lucus Restaurant สามารถตอบโจทย์ของพวกเราได้ค่ะ และทุกที่ที่มีไมตรี
ค่ะ
Channel ไปทำรายการวีลแชร์ไปได้ แสดงว่าวีลแชร์ไปได้จริงๆนะคะ เราสองคนก็เลยรักที่จะแบ่งปันข้อมูลดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆท่านค่ะ
คะ
ไปไหนก็สะดวกทั้งวีลแชร์และผู้ดูแล
ค่ะ
กดติดตามมีไมตรี
แอ
Channel ไว้นะคะ จะได้รับข้อมูลเหล่านี้แบบเต็มๆเลยค่ะ ส่วนเราวันนี้ทั้งสามคนเสร็จธุระแล้วก็เตรียมตัวกลับได้แล้วนะคะวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ คะ
แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ฝากมีไมตรี Channel ทั้ง YouTube และ Facebook ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ